เรื่องหนีเที่ยวโดนตีผ้าสีดำ สีดาน้ำมาเป็นปัญญาวัฒน์เบนเสียงผ้าเด็กหญิงชัญญานุชแซ่จ๋าว
มีลมค่อยชั่วเนาะ
ไอเสียงผ้าเด็กหญิงพัสออนกิติสิริโรจน์เออเสียงผ้าเด็กชายจักริพุทธิศาสตร์
เข้าห้องน้ำตรงนั้นน่ะ ข้างนอกตรงเนี้ย ห้องน้ำอยู่ตรงที่เราเข้ามาเมื่อกี้อ่ะ
ฮาร์โมนีเสียงผ้าเหมยเจียวไง อย่าเป็นนักร้องเป็นหลิวอาจารยา
อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะเนี่ย
เชอร์เวสรอง ลิง อันนี้ธนโชติแซ่จ๋าวสารแซนดี้ผ้าเป็นยุคนิรมนกิจพินโยชัยและนักร้องเป็นข้าวทิพย์ธิดาดิน
เองหน่อยถ้ามัน สูงกว่านี้ก็ร่มรื่นเลยนะลูกเนาะ
อ๋อแซนดี้เสียงผ้าเด็กหญิงชุติกันหายพิบูลทรัพย์อันนี้หูสแกรี่บาร์นี่ป๊อปอัพ มินตี้เล่นเป็นแมลงปออีโต้ แมลงปออีโต้ทำไมมันน่าน่าเศร้าหน้าเหมือนนัดเลย แมลงปออีโต้น่าเศร้า น้ำตาไหล น้ำตาไหลอาบแก้ม โอ้ยเสียงร้องไห้หน้าสะอึกสะอื้นเบอร์เลขสิบเก้านี่น่าร้องหนูคิดถึง
โหมีเก้าอี้ส่วนตัวให้ด้วย
หน้าตาเหมือนณัฐพงษ์แซ่จ๋าเปียบ
เก้าอี้ส่วนตัว
แม้หน้าตาจะเหมือนกับณัฐพงษ์เปียบส่วนแซนดี้เป็นชุติการไง
ขอน้ำแข็งได้
วุฒิวันเกิดวันที่ยี่สิบก็วันเถิดเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด มินตี้เล่นตุ๊กตาปิ้งรักยายจอมป่วนกับเจียวเพชรอัญมณีมหัศจรรย์มินตี้คิตาเบอร์เลขสิบเด็กหญิงภัทรวดีอุรชื่น
น้องเอาน้ำแข็งไปนะ
ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนสตรอเบอรี่ช็อตเค้ก เรื่องหนีเที่ยวโดนตีผ้าสีอะไรคะ สีดำค่ะสีดำน้ำมันเป็นปัญญาวัฒน์เหมือนพระซาจุนอายุสามสิบปี เบนจียอนก็อายุ ยี่สิบปี
แจกแจกช้อนส้อมให้ด้วย
มินตี้เล่นแมลงปออีโต้
อันนี้อันนี้เอาไว้มุมนั้นเลยลูก
แมลงปออีโต้น้ำตาไหล
ขยับไว้มุมนั้นเลยเออ
ร้องไห้ไหล เศร้าหนักมากร้องไห้หนักมากร้องไห้สะอึกสะอื้นเบอร์เลขสิบเก้าร้องหนูคิดถึงหน้าตาเหมือนณัฐพงษ์แซ่จ๋าอยู่หมู่บ้านน้ำยวนเปียบอยู่นี่ค่ะอันนี้นี่สุภาษาเทวงศ์สสลราเสียงผ้าเด็กหญิงวิภาราสิงห์อาจ
อันนี้มันไม่ต้อง กินข้าวไข่ดาวเฉยๆอืม
ของพวกเรา
นักพากย์พนาวาเสวโรสกุลนักร้องจักรจันทร์วริษาก็ยังคิดถึงอันนี้นี่จิดาภาแซ่ย่างไง
เออเนี่ยน้ำแข็งกันล่ะ เอา
วุฒิเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคมก๊อฟเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ บาเรฟภาพเป็นบุญราศีฉายวันเบญจวรรณวณิชจิวพันธ์สามีตาไทยจำนง พัชมีนาภาพเป็นนลินีชีวสาคร ทิพย์ชนกพรหมจุทะ ลัดดาสุธาราจารย์ พัชมีนากับบาเรสหน้าตาทั้งสองมันกิ๊บกับจิดาพรเปียวอยากเป็นนักร้องเป็นตั๊กแตนชลดากับเอิญสุรติการ ตั๊กแตนชลดาเสียงผ้านัชยานาธนพัฒน์กุล
เทน้ำลงไป
เอิญสุรติการเสียงผ้าธัญญารัตน์นำโชติชัยเจริญ มิตี้เล่นตุ๊กตาปิ้งร่างยาเจ้าปอซีเครจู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 เสียงผ้านัชยาสะสมโรซ่าเสียงผ้านัชยานาธนพัฒน์กุล ลิลลี่เสียงผ้าพรทิพย์ราอภิภูลทรัพย์ รักแช่งรักแช่ง มินตี้เปิดเพลงว่าแกง ได้ยินเสียงเด็กเบบีร้องไห้ อันนี้ถูกโนโนสแกนเรดออฟดออัพโหลดโดยเมเกียบูเบบีอัฟเรดออฟดออัพโหลดโดยริว่าไมส์ส่วนบิจอไม่ร้องไห้บิจอมีความสุขอยู่แล้วบิจอภาพเป็นนารารินรัตนปราณีและนางร้องเป็นดอกอ้อทุ่งทอง ดอกอ้อทุ่งทองเสียงภาคสาวนีแซ่จ๋าวบิจอเสียงภาคโดย เด็กหญิงลำธารประสมมานามชื่อเล่นชื่อฟ้าเด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางค่ะรู้สึกเท่ ไฟดับเป็นเด็กห้าขวบร้องไห้เมื่อรู้ว่าในหลวงสวรรคตออกัสเวลลีนายังเฮอเบบี้เฟสอัพโหลดโดย เอ็ม บี ซี Drama